เมื่อเวลา 5:30 น.วันที่ 16 พฤศจิกายน เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและกู้ภัยมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์ได้รับแจ้งมีเหตุเพลิงลุกไหม้รถยนต์บนเส้นทางมอเตอร์เวย์ก่อนถึงด่านเก็บเงินพนัสนิคมขาเข้าพัทยา ตำบลดอนหัวฬ่อ อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี จึงรีบรุดไปตรวจสอบ เมื่อไปถึงพบไฟไหม้รถยนต์เก๋งสีขาว จนมีกลุ่มควันไฟลอยขึ้นบนท้องฟ้าเป็นจำนวนมาก ได้มีผู้ที่ผ่านไปมาให้การช่วยเหลือ และนำน้ำมาสาดไฟที่ลุกไหม้ห้องเครื่อง จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและกู้ภัยมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์ได้มาถึงจุดเกิดเหตุและช่วยกันฉีดน้ำจนสามารถดับเพลิงที่ลุกไหม้รถยนต์ได้ในที่สุด ตรวจสอบพบเป็นรถยนต์เก๋งยี่ห้อฮอนด้าซีวิคสีขาว หมายเลขทะเบียน 5 กไก่ทผู้เฒ่า 3311 กรุงเทพมหานคร ซึ่งไฟได้ไหม้ห้องเครื่องเสียหายทั้งหมด จากการสอบถามนายวันชัย จารุนงคราน อายุ 24 ปี คนขับ เปิดเผยว่า ก่อนหน้านี้ได้มีปัญหาในเรื่องของเทอร์โบมาก่อน ซึ่งตนเองได้ขับรถมาจากรามคำแหง ระหว่างทางได้ยินเสียงระเบิดตูม จึงขับรถลงชิดซ้าย และก็มีกลุ่มควันลอยขึ้นมาจากห้องเครื่อง พอลงไปเปิดฝากระโปรง ก็พบมีไฟลุกไหม้ห้องเครื่องดังกล่าว
ปัญหาเรื่องเทอร์โบมาก่อนครับ
โบมันน่ะเหรอครับ
ใช่ครับเทอร์โบ
ครับ
แล้วก็เหมือนแบบว่า ก็คิดว่าแบบคงไม่ได้เป็นที่เทอร์โบสักพักพอขับมา แล้วพอระเบิดตุ้มผมว่าพยายามจอดชิดซ้ายเมื่อกี้จอดชิดซ้ายเข้ามาแล้วเหมือนแบบว่า
อืม
ควันก็ท่วมควันตอนแรกมีควันแค่ควันในห้องเครื่องคิดว่าแบบคงเป็นเทอร์โบอะไรเงี้ยแต่สักพักพอมาเปิดฝากระโปรงปุ๊บมีไฟลุกขึ้นมา
อืมอืม
มาถึง ก่อนถึงตรงที่จอดใช่ไหมครับประมาณ1
ครับ
กิโล
ครับ
ตีคร่าวๆนะแล้วคราวเนี้ยมันห้องเครื่องระเบิดตุ้มพอระเบิดปุ๊บผมว่าเออควันก็ท่วมครับพอผมก็เลยค่อยๆจอดชิดซ้ายเข้ามา
อืม อ๋อ ครับ อืม
แล้วพอคราวเนี้ยผมมาคิดว่า เอ้ยมันคงแบบแค่ควันท่วมแป๊บเดียวสักพักผมก็ลองมาเปิดฝากระโปรงดูพอเปิดปุ๊บไฟก็เริ่มลุกแล้วครับ
ครับ
สนับสนุนข่าวโดย Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้